เอาละค่ะก็สวัสดีค่ะ เย้วันนี้ก็เรามาอยู่กับช่วงเมาท์มัน EP 3 ค่ะทุกคนซึ่งค่ะก็หลังจากห่างหายจากการอัพคลิปวิดีโอไปนานนะคะ ก็เพราะว่าสืบเนื่องมาจากในช่วง หลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะมีในส่วนของแบบว่าติดภารกิจบ้างนะคะ อย่างเช่นเราไปส่งของช่วยพี่หรือว่า แบบว่าเราติดภารกิจเรียนหรือว่าช่วงนั้นก็คือไม่ค่อยมีเวลาว่างเลยค่ะในการมาไลฟ์สดหรือว่ามาทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับพวกโมเดลรถนะคะ ซึ่งแบบว่าทุกคนคงสงสัยว่าทำไมเราหายไปนานจังเลย ตั้งแบบ 2-3 เดือน หรือว่าเป็นหายไปประมาณ 3-4 เดือนนะคะ ก็ซึ่งเนื่องมาจากว่ามันจะมีช่วงหนึ่งที่ตอนนั้นคือโทรศัพท์ของเราเนี่ยคือ มันแบบว่าเมมมันเต็มค่ะ ก็เลย ก็โอเคก็แบบว่า ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีเกี่ยวกับโทรศัพท์ เพราะว่าถ้าเราจะอัดคลิปลงเนี่ยก็คือเมมมันเต็มค่ะ ซึ่งในโทรศัพท์ตอนนั้นที่เราใช้ ถ่ายคลิปเนี่ยจะเป็น โทรศัพท์ iPhone 6s นะคะ ที่มีแค่ 16 จิกนะคะ ก็ มารู้สึกว่าพอเราอัดลงทำคลิปไปก็เนี่ยข้อมูลมันแป๊บเดียวก็เต็มแล้วค่ะ ก็เลยช่วงนั้นก็คือต้องเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่นะคะ กว่าจะได้เปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ก็เดือนมิถุนาเลยค่ะ ก็ช่วงนั้นก็คือ ไม่ได้อัพคลิปมาเลยยาวมากนะคะ ก็ตอนนี้ก็คือที่ถ่ายอยู่เนี่ยคือจะเป็นโทรศัพท์ใหม่ที่เราได้เปลี่ยนแล้วมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ค่ะก็มีคนถามมากันเยอะมากนะคะ เดี๋ยวไว้ดูในช็อตต่อไปค่ะว่า เรื่องต่อไปเนี่ยที่เราจะพูดนะคะ เป็นเรื่องอะไรนะคะ ก็คือคนถามกันมาเยอะมากในคลิปคลิปหนึ่งนะคะ ค่ะ แล้วก็มาในเรื่องที่2นะคะ เรื่องนี้จะเป็นเรื่องในส่วนของ Q&A ในคลิปโมเดลรถนั่นเองค่ะ ก็ในคลิปโมเดลรถเนี่ยก็จะมีคนถามมากันเยอะมากเกี่ยวกับรุ่นแรกก่อนเลยนะคะ ก็คือ Isuzu D-Max ค่ะเนาะนี่ค่ะ ก็จะเป็นตัวนี้เนาะ โฟกัสไหมเนาะ <laughs> ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะที่ทุกคนถามมากันเยอะมากค่ะว่า เราซื้อมาจากไหนนะคะ ก็จริงๆแล้วตัวนี้ค่ะ ก็เราซื้อมาจาก คนขายในกลุ่มของพี่กิตซีทูคุณนะคะ ขออนุญาตพูดชื่อนะคะ ก็มาซื้อในกลุ่มของพี่กิตซีทูคุณค่ะเนาะที่รู้จักกันในพี่กิตนะคะ ช่องพี่กิตนั่นเองพี่กิตซีทูคุณนะคะ <laughs> ก็ตอนนั้นคือพอว่าไปเจอของพี่ท่านนึงนะคะเขาขายก็เลยไปซื้อเขาค่ะในราคา 1,450 บาท หรือว่า 1,490 บาทนี่จำราคาไม่ได้ขออภัยด้วยนะคะ แต่ว่าในคลิปน่าจะได้บอกกันแล้วนะคะว่าน่าจะประมาณ 1,450 บาทค่ะ ก็ถ้าใครอยากดูคลิปเต็มเดี๋ยวเราก็จะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะ ข้างล่างค่ะ ก็ ค่ะก็เพราะว่าคนสงสัยกันเยอะมากว่าเราไปซื้อกันที่ไหนแพงไหมหรือว่าใช้ทำความสะอาดอะไรนี้มีคนถามมาด้วยค่ะว่าทำความสะอาดนี้ใช้แว็กได้ไหมจริงๆสีประมาณนี้มันได้นะแต่ว่าคือไม่รู้ว่าคุณภาพของสีมันจะเท่ากับว่ารถเหมือนจริงหรือเปล่านะคะก็เลยจริงๆไม่ได้กล้าใช้ค่ะทางนี้ก็คือจะใช้แค่ผ้าเช็ดเวลามีฝุ่นเกาะหรืออะไรนะคะเนี่ยค่ะก็จริงๆ D-Max ตัวนี้จริงๆคือสวยมากนะทุกคนคือใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ D-Max ก็แบบว่าซื้อได้นะทุกคนคือถ้าสมมติใครแบบไม่มีตังค์ซื้อแบบว่าราคาแบบเต็มๆแบบรถจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะไปซื้อที่แบบโมเดลรถก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ไม่มั่นใจว่าตอนนี้ คือโมเดลรุ่นใหม่ของ D-Max เนี่ยมาขายที่ในศูนย์ของ Isuzu แล้วหรือยังนะคะเพราะว่าตอนแรกคือตั้งใจจะไปซื้อที่ศูนย์ของเขาโดยตรงค่ะก็คือคันสีแดงตรงนี้ค่ะคันสีแดงที่อยู่รูปตรงนี้นะคะก็นั่นแหละค่ะคืออยากซื้อคันสีแดงมากเอ๊ะไม่ใช่ขอไปคือตอนที่คันสีแดงที่ไปซื้อนะคะก็เราไปซื้อที่ศูนย์เลยเพราะว่าตอนนั้นคือไปถามสต็อกเขาแล้วเขาบอกว่าเรามีสต็อกพอดีก็เลยค่ะก็เลย ได้สต็อกที่จากตรงนั้นมานะคะก็เพราะว่าตอนนั้นเหลืออยู่ประมาณ 2-3 คันค่ะที่คุณพ่อโทรไปถามให้นะคะส่วนคันนี้นี่ก็แบบว่า ตอนนั้นเขามาขายรอบแรกนะคะก็เลย สังเกตค่ะว่าคืองานดีมากเลยนะทุกคนอ่ะแล้วก็ มีคลิปนี้นะคะที่เราเคยพูดไปว่าไอ้ไฟตรงนี้ค่ะที่เราพูดผิดนะคะจริงๆอ่ะไฟตรงนี้นะคะก็จะมีไฟตัดหมอกข้างล่างกับไฟเลี้ยวค่ะเนาะซึ่งเราก็ไม่ได้พูดว่าตอนนั้นน่าจะเป็นพูดแบบไฟตัดหมอกช่วยหมอกหรือเปล่านะคะต้องขออภัยด้วยค่ะสำหรับตรงนี้นะก็ ค่ะแล้วก็จริงๆมันจะเป็นไฟตัดหมอกแล้วก็ไฟเลี้ยวค่ะซึ่ง ตอนนั้นเราอธิบายผิดก็ต้องขออภัยด้วยค่ะนี่ก็คือ Q&A อันแรกค่ะแล้วก็ Q&A อันที่2ก็จริงๆก็เกี่ยวกับโมเดลรถเหมือนกันแต่ว่าเรายังไม่ได้ทำมานานมากเลยค่ะสำหรับตัวนี้นะคะก็คือ Suzuki Swift ค่ะใช่ค่ะ Suzuki Swift นะคะซึ่งทุกคนสงสัยว่าเอ๊ะ Suzuki Swift เนี่ยซื้อจากที่ไหนนะคะแล้วก็ตอนนี้มันจะหาได้หรือไม่นะคะก็อยากจะบอกเลยค่ะว่าตอนนี้ก็คือในงานตามงานรถตามทั่ว พวกงานรถมอเตอร์โชว์หรือว่าพวก มอเตอร์เอ็กซ์โปหรือว่า Big Motor Sale อันนี้มันก็ไม่มั่นใจนะคะว่า ปีหลังจากที่เราซื้อมาเนี่ยยังมีอยู่ไหมแต่ว่านานๆทีเราก็ไปนะคะพวกงานนี้พอเราเปิดงานปุ๊บเราก็ไปนะคะ ก็ยังมีขายอยู่นะคะแต่ว่าในนั้นอ่ะมันอาจจะเปลี่ยนเป็น Suzuki Jeep นะ Suzuki Jeep อะไรอย่างงี้นะคะที่เป็นรถจี๊ปเนาะใช่ไหมเอ๊ะทิมมี่ค่ะขออภัยค่ะทิมมี่นะน่าจะทิมมี่ใช่ค่ะเพราะว่า ไอรู้สึกว่ามันเหมือนแบบว่าเขาขายเป็นแต่ละวัดไม่เหมือนกันนะคะส่วนตัวนี้ถามว่าล่าสุดมีขายไหมนะคะก็ ไม่มั่นใจเหมือนกันค่ะ เพราะว่าตอนที่ดูผ่านๆมาเหมือนจะมีนะคะ แต่ว่าสีน่าจะไม่เหมือนแต่ก่อนนี่ค่ะ ที่มันขายหลายสีนะคะ ตอนแรกก่อนที่จะซื้อSuzuki Swift นี้มาค่ะ ก็มันมี story ที่ว่าตอนแรกจะซื้อแล้วค่ะ แต่ว่าตอนนั้นก็เขาบอกว่าสต็อกเนี่ยคือมันมีแค่2คันหรือ3คัน ซึ่งถ้าเราซื้อครบจำนวนที่เขากำหนดเนี่ยหรือว่าเท่าไหร่เท่าไหร่นะคะเขาก็จะให้จับฉลากว่าเราจะได้ Suzuki Swift แบบนี้หรือไม่นะคะ ก็ตอนนั้นก็คือไม่ได้ตัดสินใจซื้อเพราะว่ามันเป็นแบบว่า ซื้อโมเดล Swift ที่เป็นโมเดลจริงๆนะคะ อันนี้จะเป็นตัวที่มันสามารถแบบไขลานได้ค่ะเป็นรถไขลานได้ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ มันสวยนะทุกคนเนี่ยค่ะ ก็ใครอยากดูคลิปรีวิวแยกต่างหากจริงๆก็มีแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวกะว่าคลิปนี้เราจะบอกว่าเดี๋ยวจะทำตัวนี้ใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าในคลิปก่อนที่เราทำไปเนี่ย มันเหมือนแบบว่าเราใช้แท็บเล็ตแล้วค่ะ แล้วสีมันเผอิญว่ามันเป็นฟ้าแล้วก็กลมกลืนกับในตัวสีรถนะคะ ก็อีกไม่นานเดี๋ยวคลิปนี้รอบที่2อธิบายรอบที่2เดี๋ยวเราจะมาทำใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วรอบนี้เราจะใช้โทรศัพท์ของเราในการอัดคลิปวิดีโอแล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้คือโทรศัพท์เราอ่ะก็เปลี่ยนใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> ค่ะก็ใครรอคลิป Swift แบบจัดเต็มอีกรอบนึงนะคะ เดี๋ยวจะทำแยกเป็น EP 2นะคะ โดยที่ในคลิปนั้นมันจะมีการประกาศผลนะคะ รางวัลด้วย ส่วนกิจกรรมของเราในครั้งนี้นะคะ ก็ยังถามว่ายังจะคิดได้ยังคือตอนนี้คือคิดได้แล้ว แต่ว่าก็ยังไม่พร้อมนะคะ เพราะตอนนี้ไม่รู้ว่าจะแจกอะไรดีนะคะ แล้วก็สังเกตนะคะ คือเมาส์มัน EP 2เนี่ยคือเราจะผมยาวตอนนี้คือเราผมสั้นแล้ว ส่วนคลิปสุดท้ายนะคะ ก็อยากจะพูดถึงเรื่องผ่านๆมาเกี่ยวกับพวก Yume100 นะคะ ค่ะก็เรื่อง Yume100 เนี่ยที่ผ่านมาก็คือที่เราได้ไปเล่ามาวัน EP 2นู่นนะคะว่า เอ๊ะทำไมตอนนี้ยังไม่ได้เล่าสักที ก็ตอนนี้มาจะมาเล่าแล้วค่ะว่าในงานเนี่ยจริงๆก็จะมีในส่วนของแบบว่า ทีมงานของ Yume100 มาเองก็จะมีแขกรับเชิญนะคะ คือพี่แป้งค่ะเนาะที่มาเป็นแขกรับเชิญนะคะเขาแต่งเป็นโอกะน่ารักมากเลย จริงๆคือเป็น FC พี่แป้งนะ <laughs> ค่ะก็เป็น FC ค่ะเป็น FC ใช่ค่ะ ก็คือพี่แป้งก็มาด้วยในวันนั้น แล้วเขาก็คอสเป็นโอกะค่ะเนาะซึ่งแบบน่ารักมากเลย ค่ะก็แบบแล้วก็ในงานนะคะ ก็จะมีในส่วนของ challenge ค่ะ challenge แบบว่าโหเยอะมาก challenge แบบ มี challenge score challenge ถ้าเล่นได้คะแนนสูงสุดใน3อันดับก็จะได้ของ ซึ่งเราเล่นไม่ได้ค่ะ ตอนนั้นเราเจอทีมที่แบบว่า มันได้ทีมแบบว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แต่ก็ยังเล่นได้ประมาณสัก60 กว่าล้านนะคะ ใช่แล้วก็ในงานถามว่าเราได้อัดคลิปไปไหมได้อัดคลิปค่ะ แต่ในช่วงที่แบบตอนที่เราถ่ายเนี่ยมันเป็นแท็บเล็ตค่ะเนอะซึ่งสีมันคงไม่สวยอย่างเหมือนในโทรศัพท์นะคะ ก็เลย เสียดายค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่า แบบว่าเราก็ ตั้งใจจะถ่ายแต่ก็ขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็ เราไม่ได้ทำคลิปนานมากก็เลยรู้สึกผิดนะคะ แล้วก็หลังจากนี้คือตอนนี้เราปิดเทอมแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวจะได้มีการไลฟ์สดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีหลาย ๆ อย่างและรีวิวโมเดลรถ ส่วนตอนนี้คลิปถัดไปของคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปรีวิวโมเดลรถ Suzuki Swift Scale 1:43 ใหม่อีกรอบนึงนะคะ เพราะว่าในคลิปเก่าอย่างที่เราบอกเมื่อกี้นี่ก็คือมันเป็นแบบว่าสีฟ้าแล้วมันดูไม่โอเคเท่าไหร่ แล้วก็คลิปนั้นมันจะมีการประกาศผลรางวัลด้วยก็เลยรู้สึกว่างั้นเดี๋ยวทำคลิปแยกใหม่ต่างหาก แล้วก็เดี๋ยวจะได้ ไปถ่ายนอกสถานที่นะคะ จริงๆก็คือในบ้านเราเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าก็จะถ่ายให้มันวิวดูสวยขึ้นกว่า คลิปก่อนๆนะคะ ที่เราได้ไปรีวิวใน ห้องของเรานะตอนนี้นะคะ ค่ะก็เดี๋ยวคลิปนี้เราก็จะขอตัดจบไปก่อนนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กด Subscribe ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ อยู่ตรงนี้เนาะตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ แล้วก็ กดติดตามช่องเรานะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆในช่องเรานะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือเราจะกลับมาทำช่องเหมือนเดิมปกติแล้วค่ะ จะไม่หายไปแล้วเหมือน 3-4 เดือนก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ แล้วก็ส่วนโมเดลรถถ้าใครสงสัยคันไหน หรืออยากให้รีวิวอะไร สามารถมาคอมเมนต์ข้างล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะหาแล้วก็มารีวิวค่ะเนาะ จริงๆยังมีหลายคันมากเลยที่แบบยังไม่ได้รีวิวเลย ก็เดี๋ยวกล่าวว่าโอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมารีวิวกันนะคะว่าคันไหนที่เราอยากจะรีวิว หรือว่าคุณผู้ชมคันไหนอยากรีวิวคลิปโมเดลรถนะคะ ก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ สำหรับคลิปนี้นะคะ ช่องเมามันเอ้ยไม่ใช่ช่องเมามันเข้าไป เมามัน EP 3นะคะ แล้วก็ มีตอบคำถาม Q&A โมเดลรถนะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะเนาะแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเกี่ยวกับการรีวิวโมเดลรถนะคะ ก็ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ